เล่นเลยน้องเล่นเลยน้อง เล่นเลยน้องสวยครับน้อง จับแล้วน้อง พี่จับแล้วน้อง จับแล้วน้องเวียงแล้วน้อง สับแล้วน้องสวย ไปไหนไปไหน ไปไหนแล้วน้อง ไปไหนแล้วเพื่อนไปไหนแล้วเพื่อน ไปแล้วจู เอาละ ไปเล่นอาเรนก็ได้ครับโจมตีเพื่อน โจมตีครับน้อง เอาโอเค แล้วผม execute เร็วไป ลากเข้าบ้านครับลากเข้าบ้านครับ โอเค แล้วตีเข้าบ้านครับ มาตีเข้าบ้านครับเลี้ยเข้าบ้านฝากด้วยเพื่อน ฝากด้วยกระชากมาโอเค โอ้โหโดน execute โอ้โหโดน double kill โอ้โหอะไรครับเนี่ย เออ โอ้โหเกี่ยวไม่โดน อ้าวมาอย่างนี้ก็ บุ้ม หายดีครับน้องมาเล่นต่อได้ อืมอย่านะอย่านะเดี๋ยวผมไปดูกิลเดอร์ให้น้อง ให้พี่ดูกิลเดอร์ให้น้อง พี่เคนพี่เคน รอพี่เคนระแวงจัด <laughs> โน่นมันไปนู่นแล้วได้น้องได้น้อง ล็อกแล้วน้อง ล็อกแล้วน้อง ปุ้ม จับแล้วน้องเวียงกลับมาน้องสวย ได้หมดครับได้หมดทีนี้ที่อยู่บนนะ
ถูกโจมตี
พี่มาแล้วน้องมันไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวเอาบ้าเอาบ้าเอาบ้าจับรัวๆเลยครับ จับได้แล้ว โอ้โห ผมยังไม่มีรองเท้า โอ้โหเวียงกลับมา
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
โอเคได้เปิดตามมาแล้ว
Shines above us.
เคนบอกแคน เปิดตาแล้วน้อง
หมดเวลา
เปิดตาแล้วน้อง สวย
คุกเข่าต่อหน้า
สวยครับน้อง มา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 
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไม่เป็นไรได้บ้านไหม
รวมตัว
โอเคได้บ้านชัวร์ๆนะ
Your team has destroyed a tower.
อืม โคตรโกงสินิเทีย โคตรโกงสินิเทีย สโลแล้วเพื่อน โอ้โหทำอะไรไม่ได้วะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บุ้ม สวยครับน้อง สวยครับน้อง ไปกันต่อ ไปกันต่อ เล่นเลยน้อง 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 สวยครับน้อง ที่ไหลครับน้อง จับแล้วน้อง แล้วเวียงกลับมาน้อง สวยครับน้อง
ป้อมเลนกลางของเราถูก
แต่ว่า เฮ้ย ตัวการเราออกกันตรงนี้หมดเลย เฮ้ย แครี่ เอาพิเคสให้ลงดิ เออ
โจมตี
ถ้าจับได้ด้วย flicker ครับ
ถูกส่งออกไปแล้ว
flicker ครับ มัน flick นะ มัน flick นะ ซินิเทียมาว่ะน้อง
Believers of the light.
รวมตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีเลยตีเลย เอา dark แต่เพื่อนตีมังกรว่ะเพื่อน
รวมตัว
ผมไม่ใช่ป่าผมทำอะไรไม่ได้ว่ะ เฮ้ยซินิเทียสองตัวเลย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว รวมตัว โจมตี เอาเลน
มาน้อง มาดิน้อง มาดิน้อง ลากกลับมาก่อนน้อง บูม เฮ้ยฝากด้วย เออ แต่ว่ายอนเพื่อนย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 อน คุ้มไหมน้อง <laughs> โอ้โห หายหมด
skill ultimate ในของเราไม่ถูกโจมตี
Everyone shall assist in thine execution!
โอเคโอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมยังไม่ได้ดู carry ผมเลย
Everything is blessed by the light.
อืม โอเค นิ่งไว้ ตรงนี้สองตัว เอาอาเลนดิ
รวมตัว
บุ้ม
You have defeated an enemy.
โอเคน้อง โอเคน้อง ไม่มีอะไร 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 จับแล้วน้อง สวยน้อง สวยน้อง โอ้โห ปักด้วย
Down.
โดนชัดดาวอ่ะ และเพื่อนผมมาเติมครับ
Destroyed a
เอาสุด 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 ได้อยู่ ได้อยู่ สาบ สวยน้อง
Has been defeated.
แต่ว่าคลิปตกว่ะดิ ไปน้อง ไปน้อง ไปสุด ไปสุด
Down.
ไปไหนน้อง
Defeated an enemy.
ไปต่อ โอ้ย โอ้ โดน โอ้โห เรียบร้อย ไปเติมแล้วน้อง ไปเติมแล้วน้อง เล่นได้ เล่นได้ ไปไหนแล้วน้อง ไปไหนน้อง ไปไหนน้อง
Defeated.
ไปต่อ ไปต่อ เฮ้ย พี่เคน พี่เคน พี่เคน
An enemy has been defeated.
สวยครับ น้อง
An ally has been defeated.
จับแล้วน้อง พี่จับแล้วน้อง
You have defeated an enemy.
จับแล้วน้อง เวียงแล้วน้อง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
สับแล้วน้อง สวย
Been defeated.
ไปกันต่อ เอ้ย เอ้ย เกี่ยวไม่โดนนะน้อง
ถอย
อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง
Your team has destroyed a tower.
โอเค ขู่เฉยๆได้ไก่อาร์มาแล้วน้อง มา ตอนนี้แหละ เอาเอาย้อนเดียวย้อนดิ
The light shines above.
ขอนะน้อง ขอนะน้อง
An ally has
ไม่เอาตัวนี้ ไม่เอาตัวนี้ slow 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 หนีไป
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
ไม่เป็นไร ต้องไปช่วยทาร่าว่ะทุกคน โจมตีโจมตี
โจมตี
มา อย่ามายุ่ง ตีเลยเพื่อน เออ
has been defeated.
เฮ้ย เจอยอนว่า เจอยอนว่า มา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  นี่ไง มันตีดักอยู่ โอ้โห เพื่อน
Try fleeing me!
มาดิ มาดิ เปิดตาแล้ว เจอแล้ว อยู่ไหน ปะตาแล้วปะตาแล้ว
โจมตี
ไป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 
ถอย
เอา ไม่เอาตัวนี้เอาตัวหลังเอาตัวหลัง มาซินิเทียไปไหนไปไหน มันระเบิดตัวปะ ไปไหนเพื่อน กลับมาก่อน บุ้ม
An enemy has been defeated.
ไปไหนน้องไปไหน ไปไหนน้อง โอ้โหแล้วผมตาย
Defeated.
สวย
Kill.
หนึ่งหนึ่งไปดิ
Has been defeated.
หนึ่งหนึ่งไปดิแล้วทาร่าหนี แล้วยังไงสองคู่นี้ น่าจะหายหมดว่ะ <laughs> แรกดีเอาละนิ่งไว้ มันจะไปเอาบูมันจะไปเอาบู
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด
ไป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 ล่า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  ไปไหนไปไหน ไปไหนละน้อง
Has been defeated.
โอเคสวยเอาย้อนหาย เจเนเทียมา
Enemy has been defeated.
สวยนะครับน้อง
Has been defeated.
แต่ต้องขันแนวหลังนะ
Ally has
ไปไหนเพื่อน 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 เกี่ยวมาอีกทีนึงสวยเอาเกี่ยวไม่โดนหรอ อ้าวอย่างงี้ก็เรียบร้อยดิ ตีบ้านครับน้อง
ถอย
โอเค มันหายไปสองนะ
A tower.
ต้องเกี่ยวไม่โดนวะจังหวะสุดท้ายอ่ะ มันสุดระยะเหรอ
จงเป็นของฉัน
ไปไหนเราไปไหนเรามันระเบิดอีกแล้ว อันติย้ำๆครับ
An ally has
จับไปแล้ว สวย
defeated an enemy.
ไปไหนแล้วเพื่อนไปไหนแล้วเพื่อน
กลับไปกัน
An ally has been defeated.
ไปแล้วจู <laughs> ไม่เอากับอาเลนมาเพื่อน
An ally has been defeated.
เพื่อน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 ถอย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 
Believers of the light shall be saved.
เฮ้ยอย่าไปเล่นกับมัน รอพี่น้องรอพี่น้อง
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
สวย
Has been defeated. Enemy ultimate.
โอ้โหเรียบร้อยปะเนี่ย
Enemy ultimate.
เย่ <laughs> โอ้เกมเดือดว่ะเจอพี่อะไรไม่ไหวว่ะทุกคน ไม่เป็นไรครับทุกคนคลิปนี้ถึงแพ้ผมก็จะลงให้นะ เฮ้ยผม M เหรอ เอาดีวะ โอ้โห
The light shall repel all.
แน่นอน <laughs> โอเคครับ สกอร์รวม สี่สิบสาม ต่อ สามสิบเก้า นะทุกคน สกอร์เรา สิบหก ยี่สิบสอง เลยนะ damage ทำไปทั้งหมด สิบหก เปอร์นะ แล้วก็ teamfight เนี่ย เจ็ดสิบสี่ รับ damage สิบเก้า เปอร์นะทุกคน โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ